สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ ช่องช้างวัฒนธรรมนะครับสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับเป็นเวลา9 โมงกว่าๆนะครับ9 โมงเช้านะครับผม วันนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนนะครับของสีดอขุนเงินนะครับผม นี่ ครับ น้องขุนเงินวันนี้นะครับ ควานรักก็ได้ นำสีดอขุนเงินนะครับผมมาปล่อย กินหญ้านะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน วัดนะครับ เรามาพักอยู่ในวัดนะครับผม พอดีควานรักเห็นหญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะแล้วก็สวยมากๆนะครับ แต่ไม่มีหลักที่จะผูกนะครับ ก็เลย นะครับ ถือโอกาส อาบน้ำให้ขุนเงินนะครับ อาบน้ำแล้วก็มาปล่อยขุนเงินกินหญ้านะครับผม ให้เขาได้กินหญ้านะครับ ได้เล็มหญ้าตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ กินแบบอร่อยอร่อยนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้อง ฝาก FC นะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับ ก็ ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ได้ทำคลิปดีๆนะครับผม ครับนี่นะครับ การกินของเขาก็ เดินดึงกินไปเรื่อยๆครับ เนี่ย สังเกตดูนะครับ การกินหญ้า ปีนี้นะครับ น้องขุนนะครับ โตเร็วมากๆนะครับ สูง สูงมากๆนะครับ แล้วก็ อ้วนนะครับ น้องขุนเงินนี่จะมีลักษณะนะครับ เนื้อตัวจะไม่เหมือนช้างเชือกอื่นนะครับ จะเป็นช้างที่สูงนะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาจะเรียกว่าบางนะครับ ไม่หนานะครับ ไม่หนาเหมือนกับเชือกอื่นๆนะครับผม แต่ความสูงนี่ ถือว่า ติดอันดับนะครับ ติดอันดับเหมือนกันนะครับ ความสูงนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลานะครับ การประเรียนนะครับผม ของ ทางวัดนะครับผม น้องขุนก็เดินกินไปนะครับผม เดินกินไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งที่เห็นด้านหน้าน้องขุนเงินนะครับ ก็จะเป็นซุ้มประตูนะครับ ทางเข้า ในวัดนะครับ ตอนนี้นะครับผม เราอยู่ที่ ตำบลตะจงนะครับ อำเภอละหานทรายนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็ใกล้ เวลาเข้ามาทุกทีนะครับที่พวกเราจะ หมดฤดูการทัวร์นะครับผม นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าใกล้จะกลับบ้านนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงรีแลกซ์นะครับ วันนี้เราก็ตอนเช้านะครับก็เข้าแค่หมู่บ้านเดียวนะครับผม ก็ออกมาพักนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนนะครับอากาศเริ่มร้อน ช้างก็เริ่ม ร้อนนะครับเราก็ต้องให้เขาไปพักผ่อนนะครับที่บ้านด้วยนะครับผม เวลาพ่อถ่ายแล้วชอบหันก้ง ชอบหันก้นนะครับให้ FC นะครับ ขุนเงินนี่ยังไงนี่ หญ้าแบบนี้นะครับหญ้าเครือแบบนี้นะครับช้างจะชอบมากๆนะครับ อย่างขุนเงินนี่ชอบมากๆนะครับเครือแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้น ผักขมนะครับผักขม ก็กินเหมือนกันนะครับผักขม ถ้าควานรักมีเวลานะครับก็จะมาปล่อยให้ ขุนเงินได้กินแบบนี้นะครับผมได้กินแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการ ผ่อนคลายนะครับอีกแบบของช้างเหมือนกันนะครับผม ผ่อนคลายนะครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดก็เอาเข้าปากนะครับนี่ กินแบบสบายสบายนะครับ อย่างสบายใจแล้วครับ หญ้าที่เห็นดอกขาวๆนะครับดอกขาวๆนั่นก็กินเหมือนกันนะครับกินเหมือนกันนะครับ แต่เขาจะเลือกกินหญ้าเครือก่อนนะครับผม ขุนเงินนี่ลำตัวนะครับลำตัวของเขาสูง ยาวนะครับ แต่ถ้ามีงานี่โอ้สุดยอดนะครับขุนเงินนี่ แต่ผิดตรงที่น้องขุนไม่มีงานะครับเป็นช้างซีดอนะครับผม ช้างซีดอหุ่นก็จะดีสวยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับความหล่อของเขานะครับ พอไปวัดไปวานะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ ให้ชมบรรยากาศเวลาเรา มาพักมาทัวร์แบบนี้นะครับเราวิถีชีวิตเราทำยังไงเวลาช้างไม่มีหญ้านะครับแล้วก็ เวลา ว่างๆเราก็ปล่อยให้เขากินนะครับได้ผ่อนคลายนะครับช้างก็จะได้อารมณ์ดีนะครับ ควานก็ สุขใจนะครับเวลาได้เห็นเขากินอาหารนะครับผม เขาจะรู้นะครับเขาจะค่อยๆดึงนะครับตรงที่อ่อนๆนะครับ อ่อนๆขึ้นมากินนะครับผม เนี่ย ดึงไปเรื่อยๆครับดึงแล้วก็ตีออก ตีออกแล้วก็กินนะครับ ธรรมชาติของช้างนะครับผม เสียงดึง ดังมากๆนะครับ โอ้ดูนะครับ อร่อยอร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ขุนเงินกินแบบนี้สัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปกินก้านมะพร้าวนะครับเพราะว่า ควานกิ่งนะครับได้ไปเตรียมก้านมะพร้าวมาไว้ให้แล้วนะครับผม นะครับ กินไปเรื่อยๆนะครับ ครับคลิปนี้นะครับผมควานรักนะครับ ก็ ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม นะครับ โอ้คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ